สวัสดีครับ
เป็กนะวันนี้เราเจอกับคู่ปรับเก่าดาวินซี่ครั้งนะ
ครับผม
แหมวันนี้ทำไมน้ำหนักมันยังไงตกลงชก114หรือ115
ร้อย เขาบอกว่า114ครึ่ง
114ครึ่งเหรอ
ครับผม
เสียเปรียบวันนี้ ทีต่อทีนะ
ครับ
เขามา115กว่านะ
ครับ
ก็เราละที่เราเสมอเข้ามาที่นี่ใช่ไหมนั่นนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
113ครับ
โอ้13ไม่น่าจะได้แล้วเอเวนซี่ดูลำตัวใหญ่เหลือเกินตอนนี้เราชกมวยรวมๆ
ลอยไฟ
เรานี่เข่าไหม
เข่า
ไอ้นู่นก็ประเภทเตะขาต่อยหมัดนะ
ครับผม
ครั้งที่แล้วใครสูงมา
ผมได้ลอยนิดหนึ่ง
ได้ลอยนิดนึงนะล่าสุดเราแพ้ใครวันนั้นที่นี่ที่
ครับ ชิงดำครับ
สิงห์ดำวันนั้นร้อยเท่าไหร่
112
โอ้เราก็112 113ยังได้สบายดี114นี่ถือว่าครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะตอนเราได้มวยรอบปูนเสือร้อยเท่าไหร่วันนั้น
113
113นะคุมกี่โลเวทนี้ถ้าจะไม่ต้องคุมแล้วมั้งเนี่ย
7 โลครับ
7 โลนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดยโสครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้อ่ะ
ก็ฝากแฟนมวยและ FC ทุกๆคนครับฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
โอเคขอจุดนี้ครับผมโอเคไป ชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับ
ได้บัญชีลักกี้บันเทิงครับ
หรือว่าน้องแชมป์เก่านะเรามาอยู่กับเกียรติเพชรได้กี่ไฟแล้ว
ไปที่สามครับ
วันที่สามก็คือเก็บตัวกับพี่แขกวันนี้อยู่กับทีมงานนี่นะกี่วันนะซ้อมมารอบนี้
4 อาทิตย์ได้ครับ
4 อาทิตย์รอบที่แล้วเราเสมอมานี่หมายถึงว่ามันยังไงขัดใจไหมเราควรชนะหรือเราควรจะแพ้หรือว่ายังไงความรู้สึกเราอะ
ก็ควรชนะครับ
ควรชนะนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
113
วันนี้ก็114นะก็เมื่อเช้าลดไปปอนด์หนึ่งซ้อมมากี่วันนะเบ็ดเสร็จ
3-4 อาทิตย์
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
56
ปีนี้อายุ
24ครับ
ชกมาทั้งหมดกี่ไฟต์ได้รวมๆสัก100ได้ไหม ได้นะ3ไฟต์หลังเราชนะกี่ครั้ง
ชนะ2เสมอ1ครับ
เสมอหนึ่งเวทนี้โอเคไหม คุมกี่โลเวทนี้
4-5 โลครับ
เราก็ประเภทเปิดเกมมานะเตะขา ไอ้เป็กนี่มันไงมุกเข่าอ่ะ
เข่าครับบูครับ
เราต้องใช้ลูกไหนไปเจาะเจ้าเป็กวันนี้ลูกหนัก
ครับผมฝีมือตามเกมครับ
ลูกหนักลูกแรงนะ เมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่า
เท่าๆกัน
เท่าๆกันเอาเราคนจากจังหวัด
โคราชครับ
เอาละฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับวันนี้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับทำเต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับน้องชายโอเค